ไปแท้เบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกท่าน
พอๆกับช่องน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้อง ออกล่าบาดนี้
บักสร้างกับศิลาน้ำ
จักล่ายังหรอกพี่น้องเอ้ย มีหยังเอาเบิด ถือข้าวถือน้ำไป
สบายดีป้าลุง
ที่ปากแดงเจ็บท้อง
เสี่ยวเสี่ยวเฮาเด้อพี่น้องอันนี้
สบายดีพี่น้องสบายดี
บ่ได้ไอ้ง่าย
เสี่ยวเฮาอันนี้
เพียนเด้อ
ป้าไว้
อันนี้เชียร์แม่มินนี่พี่น้อง
<laughs> เสี่ยวเฮา
แล้วเบิ่งกินย่างกะยากหยามันแตกมันเหิบเจ็บกระดอก
ว่าเฮ้ยมาอีเธอแหละน้ำเด้อเฮ้ย
เบิ่งอีดุยเบิ่ง
ท้องเพิ่น
เรารู้ว่าเนาะ
สร้างเมื่อแม่สร้าง
ตายแล้วบักสร้างมัน
สร้างบักนาคไปเบิด เพราะอะไรกินข้าวก็สิไป ถือข้าวถือน้ำถือของถือเสียมก็ตามครบสุดพี่น้องเอ้ย มีหยังก็ห่อไปกิน จักสิได้มายามใด
แต่ขอสุภาพไป
ขอน้ำสางขอน้ำสาง
แล้วแต่ไปกับไปนะ
ยังเอ้ย
ขอน้ำสางเลย
ดีบ่ต้องว่าบักเทียงนั่นบ่
อยู่บ้านไหน
จักแล้วแต่ ผู้ใดอัน อยากเห็นเสี่ยวแม่น้องเม่นกดเข้ามาเบิ่งรัวๆเด้อพี่น้อง
เสือเพื่อสร้าง
เสี่ยวคนละสัตว์ไหน เสี่ยวต่างวัย
บ่ยากแท้จริงเนี่ยเจ้าเอิ้นล่าเอิ้นเอิ้นได้จ้ะ
เอื้อย
เอิ้นเอื้อย
อืม
ผัดสุดท้ายมาเป็นเสี่ยว
อืม
อันแล้วอีดุยโอ้ย
เฮ้ยหาแงนมึงดูแมงแคงแต่เก่ามีแล้วนี่
อีแม่ มาเนาะอีแม่
มึงห้องลงไปเลยอีดำเอ้ย
โอ้โหเกือบตก คุม หาขุดกบขุดเขียดขุดแมงกะซอนพี่น้อง
น้องสาวหวานเธอแม่สบาย
พอยังเอาเบิด
ยกวางบ่มีน้ำไล่ลงเรียบร้อย บ่ เออเป็นเจ้าในนี้ กะลูกหลานแล้วผู้อยู่นั่งเนี่ยจก เราบ่ตามสนุก ทุกวัน ตัวนาก็ไล่ทางนั้น ตัวนาไล่ลงทางลงทาง
หินคักอะไรได้นี่เนาะ
ฟังได้เนาะมัน
มาหอดน้ำสางเลยพี่น้อง น้ำสางบอลมาตักกับ พอน้องมิ้นกับเคยหละแหละ
เท่างามเนาะ
งามเนาะเสียเขาอะ หายเอาก่อน
มันแบกมาแต่เฮือนของดีมาเอาอยู่นี่ก็ดีนะ
ไปขุดมือเดียวล้างมือสิบแตกซะบ่นี่ แซ่บ ลงมานะไม่เคย หายน้ำไปกินน้ำทาง
เขากระเทน้ำทิ้งเนี่ยเอ้ย <laughs> อย่ามิ่นกระเท
มือโคตรดำเลย
โอ้ยหาหมดกระเตะ
เห็นขนาดเปิด
เปิดตากว่าไร
ว่าแล้วว่ามันเบิดบ่เฮ้ย
เอามาจาก
ใช้ทางรถไทยลงเนี่ยใช่
กระตาเฮาอันนี้
มาทางพี่หมอ
เสียเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มือได้มาตากกระสวนเลยเชื่อเอากระตุกมานำ
เสี่ยวเฮา
ตักนะตักเมื่อไว้กินนั่นนะบ่ มีแต่ชื่อบ่ไหวแล้วบ่มีเงินชื่อแล้ว
<laughs>
ได้มาตักส่วน
มือได้มาตักให้ส่วนเพิ่นว่า
มาหน้างามแล้วเป็นตาแซ่บ
แหน่เป็นน้ำพี่น้อง ขุดบังก่อน <coughs> ใส่ค่าตั้งกล้องได้เพราะว่าถือค่าตั้งกล้องมานำ เสียดายแต่ว่า บ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้อง มือแตกแห่งกันมาจกหู ดินแข็งแท้ เพิ่นขุดกบเฮ้ย เสี่ยวขุดกบเลยพี่น้อง นี่เป็นละนี่เบิ้ง โอ้ยเขียนโมน้อย เขียนโมน้อยพี่น้อง ใส่ของก่อน <laughs> สองโต เขียดเฮ้ยบ่แม่นกบ เบิดแล้ว เบิ่งไปเบิ่งเสี่ยวก่อน โอ้ยขออภัยพี่น้อง ไปเบิ่งเสี่ยวก่อน
ได้อยู่ เขียดที่ของแท้อยู่พี่
ใส่
ของแท้
<laughs> ป้าตู้
อุ้ยสองโต
<laughs> เฮ้ย
สองโตหูเดียวนี่นะ <laughs> โตบ่ใหญ่
<laughs>
<laughs> โตน้อยๆนี่
ซ้อนสอง
อุ้ยมีอีกมีอีกแล้ว อุ้ยตัวที่สองพี่น้อง
จ้า
<laughs> โต ว้าย ยังอยู่ยังอยู่
พี่ มันคือมามานแท้
อุ้ยกระปู
หูเดียวซ้อน
ว้ายมีสี่ตัวพี่น้อง
เฮ้ย <laughs> หูเดียวสั้นสิ
หูเดียวสี่โตพุ่นนะกบ ถึงก็ได้โตบ่ใหญ่มีโตน้อยๆ
หูเดียวสั้นสี่โอ้ย
หมดแล้วบ่บาทนี่นะ
เจแม่นคัก
โอ้ยเบิดแล้ว
เอาคุดได้เขียดบ่มานเพิ่นว่า
มีสี่โตหูเดียว
บ่มานพี่ของแท้ซั่น เพิ่นหูบ่ดีนะพี่น้อง ว่า
โตบ่ใหญ่ก็โตใหญ่ใครอยู่
เฮาเว้านะเพิ่นบ่ได้ยินเลยพี่น้อง ต้องปากตีงใส่เพิ่นจังฮู้ เฮาเว้าเฮาบ่ได้ใส่เสียงใส่เฮาปากตีงใส่ เพราะว่าเพิ่นหูบ่ดีเนาะหูหนวกเว้าง่ายๆนะพี่น้อง แต่สงสารเธออยู่ได้ เธอหูหนวก
น้ำมันจะพ่อนะมันยังร้ายคุณลงเพราะว่ามีสี่โต
<laughs> มานขนาดเสี่ยวเฮา เธอขนาดสงสารอยู่เธอหูบ่ได้ยินนะพี่น้อง หมู่เว้ายังม่วนยังก็บ่ได้ยินนำหมู่ คือเฮาสิเว้ากับเพิ่นเฮาต้องปากตีงนะพี่น้อง ปากตีงเพิ่นก็เข้าใจ ซ้อนสี่หูเดียวป้า จะมาคักแท้
งูเดียวสี่โตขากันนะ
เฮ้ เพิ่นเว้าเสียงดังหน่อยได้เนาะเพราะว่าบ่ได้ยินเสียงตัวเองเวลาเว้ากะ นัดกันกับ แม่น้องดำพี่น้องโทรนัดกัน มาเจอกันอยู่น้องแม่กระจร สุมามาสี่สบน สบนมาถะแล้วพี่น้องพวก ยังแรงขนาดพี่น้องเอ้ย ดีนะถือขาตั้งกล้องมานำ เวลาสิขุดให้พี่น้องเบิ่งเขาค่ะ ตั้งจึกสิขาตั้งกล้องโลด ไปพี่น้องไปเบิ่งทีม แม่น้องดำ ว่าเขา จะออกมาจากคน มาเจอกันเลยพี่น้อง ทีมงานแม่น้องดำ ขุดกบบ่ เมียงซอน โอ้ยแมงซอนนะ
เขาเห็นแล้วตอนเห็นว่าเขาเอาแล้ว
เอา
ไว้ ไว้ใส่คน
นี่บ่จักเคยคุยมัน
หัวจักแล้วค่ะบ่เคยหาจัก
สะมันว่า
เคยแล้ว
แม่นนะ เสือดำไปโรงเรียนแล้วเนาะ น่าใช่แนวสายเจ้านะ ของ
น้องก้อนกับตัวน้อยๆพี่น้อง
เสี่ยวไปได้กบหูเดียวซ้อนสี่
โอ้
<laughs> โอ้ย
มานบ่ ไอ้กบหูเดียวสี่โตเฮา
เอาอยู่ขาย
<laughs> โตบ่ใหญ่ แย่ลงไปน้ำบักหลายนี่ลงว่าสิโตใหญ่บ่ว่าขุดลงไปสี่โตหูเดียวจกจะได้ก็บ่เบิดสี่เถื่อจกยังบ่เบิดนี่นะ
สี่เดือจกคนละแต่อยากหัว
มันทำมากแล้วแห่งพ่อคน34ตัว
โอ้
มันบ่หมกมันใหญ่เต๋อถูกบ่
เก่งแท้เฮ้ย
คนเอาเบิด
ฮะ คือเอาน้องมานำ
บ่โทรบ่เฮาไปมื้อน่ะซำบ่จัก
หากินหมดเรียกน้อง
เวียนหอนหูมา
อันพายลุงชุกเด้
บ่มี แล้วก็ได้ไปก็เถื่อเฮ้ย
ก็คือหลาย
ทำเฮาก็คือทำโตทำโตคือทำเฮาเฮาก็บ่ได้ไป
สร้างกับน้ำมันลงอาบน้ำ สร้างกับน้ำลงอาบน้ำนะคะ
บ่มีบ่ในนี่นะ บ่มีหอยบ่ เออมีไปห่มหอย
น้องก็น้ำใสๆเนาะ
เฮาสิเลาะไปทางใดบัด
จักเลย <laughs> ให้ยุบเจ้าแล้วพาไป
ไปหน้าตอดปะ ขึ้นไปขุดถูมันจะของยัวยัวอยู่
ทางได้มันห้องอยู่
ขายตะเพ็ง
แม่งทอดนี่
มันงามได
มันตุ
บ่ดำคือแนวนี้ได
มันขาวมันตุ้ยเนาะ สร้างหายังสร้าง
ไปไปต่อพี่น้องลูกหลาน ไปทางเรือพี่น้อง คุณบ่มีแนวนี้อ้าวโทรไปนั่งใช้เป็นเสียงก็ เขาเอานะฮะน่ะบอล
อืม
ก็เอาละลายนะเขาเอาป๊าดเป็นดื่นเป็นดื่นเป็นดื่น
อืม
เฮียเฮียเฮีย มันก็ตัวใหญ่อยู่มันทำบ่อ้วน
ใช้เฮ้ยเอามาให้เบิ่งดูของตัวน่ะ หาแนวกินมื้อเลี้ยงน้องพี่น้องเก่งได้
อีกสามโต
ห่วย มากันสี่คนมาเข้ากลุ่มอีกสี่เป็นแปดพี่น้องแต่ว่า แยกย้ายกันอยู่ จกคุ้มกันพี่น้อง โอ้โห นี่นี่นี่ นี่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  เขียนโม่ นี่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  สองตัว เดี๋ยวก็เจ้าอัดไว้เขียนมันเข้าไปอยู่นะพี่น้อง อัดไว้นั่น แม่น้องแท่นได้กบเลยพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จักตัวเฮ้ย
เอาลงของไปเลยตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ซ้อนสาม ปี๊ด
สองตัวสามตัว
หมดแล้ว
โอ้ รุ่น จะเอ
ยังอยู่บ่จัก
อารุ่นอีกพี่น้องเอ้ย
<laughs> เฮาตี้ยังบ่ได้พอโตเฮาก็ได้เขียดสี่โต
เบิดแล้ว สี่โตเอาเข้าของไปเลยตัวหนึ่ง
สี่โตแม่น้องแท่นก็สี่สี่เอาเฮาก็ได้สี่ผู้เดียวป้าดโต กินแต่ผู้มันมาน คุ้มเลยเด้
มันหักคานะ เอาเข้าของอย่างเดียว
สี่ห้าโต สี่ หูเดียวหันไหนป้าโจ
ว่าโตเพิ่นว่า
เพิ่นมาเพิ่นจมข่อยยังบ่ได้กบประตูเพิ่นมา
บัดเอาเทื่อเดียว สี่
ไว้ต่อไปเฮาสิเอาหูละหาผู้
จวด แหย่ไปน้ำเลยพี่น้อง แหย่ไปน้ำแล้ว อะไรนะดำ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮาสิมานอยู่บ่ มีแต่หมู่มานเอาหูสี่หูห้า ถ้ายังบ่ได้เห็นพอโตอยู่ได้กระปูสองโตแล้วก็เขียดสี่โต จังหน่อยหาดังไผ่จีกับปูกินสะดอก ขุดมาในลายคุ้มเลยยังบ่เห็นพอโตอยู่ กบก็ได้ เบิ่งลองเบิ่งดูแหย่เป็นน้ำนี่ คันบ่เห็นกบนี่ห่วย หักเสียงหิมแล้ว โอ้ย ฮ้อนก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้แดด เข้าห่มในหนาวได้เนี่ย ออกแดดเป็นฮ้อน ว้าย ว้าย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  เจอแล้วพี่น้อง ตัวแรก
ตัวหนึ่งบ่ บ่ได้ช้อนสี่ช้อนห้าคือเขาบอก
สอง
ตัวที่สอง
อยากหัวเด้
มันได้สองโตเลย
เบิดแล้ว
ตัวที่สามมาเกิดมา
ตัวที่สามพี่น้อง ปู มานอยู่เด้ฮะกระซ้อนสอง เบิด มานแล้วพี่น้องซ้อนสอง ค่อยมีแหงหน่อย จกคุ้มพี่น้อง จกคุ้มหวะ โอ้ย กบเซยเฮ้ย มาอีกแล้ว จกคุ้มซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้ขุด เฮว พี่น้อง เสี่ยวเจอหูอีกแล้ว แหย่เป็นน้ำว่าซั่นน้ำหลายๆเขาเหี่ยวใส่บ่จักว่าซั่น โอ้ยอยากหัวเด้ ดินเพิ่นก็แข็งแข็ง แหย่ลงไปน้ำลายว่าซั่นเขาเหี่ยวใส่บ่จักว่าซั่น บ่แม่นซ้อนหาพุ่นบ่ เพราะทางหลังบ่ได้ยินเลยพี่น้อง คันว่าทางหน้าเพิ่นแนมเบิ่งปากเฮา เพิ่นสิฮู้ดอก มาลุ้นนำกันพี่น้องว่า จะมีกบจักโต โอ้ยของกับกระตาเพิ่น มวนมวนมื้อนี้มาแล้วเฮากะได้สามแล้วโอ้ยตื่น
คือดินเหนียวแท้
โอ้ไม้เพิ่นแหย่น้ำบักลายหนึ่ง ตะแคงใส่เด้อพี่น้อง
ยังบ่ถึงครับ ยังบ่ถึง สุดแขนนั่นแหละ
มันเลิกแห้งพี่น้องมันสิเอาถึงอยู่ว่าบาดนี้เพิ่นว่า ซุปแม่น้องเทนกับแม่น้องดำนะพูน ขุดแมงซ้อนอยู่พูน <laughs> แม่
บุถึงว่ามือบุถึงเนื้อบุได้กบโลดมา
บ่ถึงว่าซั่น
สูดแขนเลยยังบุถึงหูกับ โอ้ยมันคือกระโดดเทบาทมันควรจะได้กบบาทนี่นะ
แย่เอา แย่เอา
แง่เอามาเต้นขึ้นมาบ่
เพิ่นเลี้ยวเบิ่งป่าแล้วเพิ่นแล้ว พี่น้องน้ำกบผู้ เพิ่นจนว่าเขาเจ้าเหี่ยวใส่ว่าซั่น
เจ้ากระโถกน้ำใช่กับบ่จักเลยจะว่ากบ เบิ่งคุด
จักสิเอาจังใดเนาะ ปีด จกก็บ่ถึงแล้วสิได้กบอ่ะนี่ พี่น้องเอ้ย ผู้
บ่เลยบาท
ถึงแล้วว่าซั่น จักสิเอาอะไรหรือบ่ว่าซั่น หูลึกมาทางนี้พี่น้องเอ้ย
เสียงมันได้อี ผู้น้องมากลาย
ป้าน้ำจนครึ่งคุ้ม จักสิเท่าไรโตอยู่หลุมนะ
เสียวมันได้ชาวบ้าน
เอาไหมอย่าขี้เอา
โอ้มึงเนี่ยมาเสียมกันนะ
ผู้จนเปียก เห็นล่ะมันติงอยู่ไหน
บ่ธรรมดายังวะเป็นซีบผมบ่จัก
ปีด สรุปผลงานพี่น้องแย่จนน้ำเครื่องไหม้นะบ่มีหอดกบ เบิ่งของเพิ่นก่อน นักแท้
มีแต่น้ำ โตมีลิเจ้าน้ำออกบ่ประจักนี่ คือบ่เห็นมี
นี่นะพี่น้อง
กบนะประมาณ8 ตัวนี่
ประมาณ8 ตัวเพิ่นว่า
มันก็บ่นี่
ของเฮาเด้เบิ่งก่อน ปลาตัวสองก็เห็นตาของ <laughs> สามตัวพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องว่าซั่นที่แรกนะว่าน้ำค้าง วันนี้ว่ากบเขี่ยไปเขี่ยมา จกจนบ่ถึงไงเนาะ จักสิเอาได้อย่างไรบัด
เห็นเลยมันจะเจ้าได้เด้อบ่บาท ผู้ยืนชง
น้ำก็ลายกระดกกระลี่เอาให้น้ำเบิ่น เคลียร์ขึ้น เลิกกะลิรอเลยพี่น้องเลย
ได้เสีย
โอ้
ได้เสียมันได้อีบ้านนี่ อันนี้นะ
โอ้
เจ้านี่เนาะบ่ส้มหูเลิกมา
ย <laughs>
<laughs> กูจะสิเป็นแนวอื่นลงไปตัวนี้ กูเลิกมาหาชิเลิกพูนะ
ปลาสองมืออันน่ะนะ
แต่แล้วสิทิมเลยสิบ่เอาเลยสิบ่
อำลาพระจากเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงบ่สุขทุกคน
สิทิมเราสิบ่เอา
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีเอากบซอยเพิ่นก่อนเพิ่นเอายาก